คนละครึ่งเฟสสี่ขยับเข้ามาอีก สอง สัปดาห์ ลงทะเบียนและกดรับสิทธิ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เริ่มใช้ปลายเดือนกุมภาพันธ์ รับเงิน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมช่วยเหลือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบาง พร้อมแล้วมาติดตามรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากการเปิดเผยของนายพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ว่าหลังจากที่ได้หารือกันแล้ว ที่ประชุมเห็นชอบให้เลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เข้ามาให้เร็วขึ้น ประมาณ สอง สัปดาห์จากเดิมที่จะเริ่มโครงการในวันที่ หนึ่ง มีนาคม เลื่อนเข้ามาเป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์แทน สำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง คาดว่าจะเริ่มให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ โดยที่ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่ม แต่จะไม่ใช่ให้สิทธิ์โดยอัตโนมัติ จะต้องเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการภายในช่วงเวลาที่กำหนด หลังจากนั้นจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เพื่อตรวจสอบข้อมูล และคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือ หนึ่ง มีนาคม และจะมีการช่วยเหลือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน โดยจะมีการเติมเม็ดเงินเข้าไปเพื่อช่วยลดค่าครองชีพ ให้กับคนในสองกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ส่วนจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อาจจะไม่ถึง ยี่สิบหก ล้านคน เท่ากับจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ในคนละครึ่งเฟสสาม เนื่องจากต้องรอให้มีการยืนยันตัวตนก่อน ส่วนจำนวนจะมีมากหรือน้อยต้องรอดูอีกครั้งค่ะ ส่วนวงเงินที่จะได้รับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ สองถึงสาม เดือน ส่วนเงินช่วยเหลือค่าครองชีพคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบาง จะมีการช่วยเหลือใกล้เคียงกับคนละครึ่ง คือได้รับคนละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด และเป็นข้อมูลสำคัญค่ะ ที่หลายคนต่างรอคอยอยากให้คนละครึ่งเฟสสี่เลื่อนเข้ามาให้เร็วขึ้น และในตอนนี้ก็ได้เลื่อนเข้ามาแล้วจริงๆ และเราก็ได้ทราบแล้วว่าจะได้รับวงเงินคนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมกันนั้นก็ได้ช่วยเหลือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบางด้วย ก็นับว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวนึงค่ะ ที่วันนี้มีความชัดเจนแล้วและในระหว่างนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง หรือมีความคืบหน้าเพิ่มเติม อ้อยจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ